นับจากวาระที่พระมหาบุรุษออกผนวด ได้ทรงศึกษาค้นคว้าตลอดจนบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยา ทรมานร่างกายอย่างยิ่งยวด ทว่า ไม่สามารถทำให้จิตหลุดพ้นได้ จวบจนพระองค์ได้มุ่งบำเพ็ญอานาปานสติด้วยทางปฏิบัติอันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง และณวันเพ็ญวิสาขบูรณะ เดือนหก พระองค์ตั้งสัตยาธิฐานเพ่งบำเพ็ญเพียร จนบังเกิดความผ่องแผ้ว ปกคลุมเป็นรัศมีเจิดแจ้ง ท่ามกลางคืนเพ็ญ แม้นจะมีภัยร้ายจากเทวบุตรกุมารมากล้ำกลายแต่ทัพพญามารก็มิอาจเอาชนะพระมหาบารมีได้ โอม ประเสริฐยิ่งนักประเสริฐยิ่งแล้วด้วยการตรัสรู้พระสัทธรรมด้วยพระองค์เอง ภายใต้แสงจันทร์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันเพ็ญวิสาขะณริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ทั้งสามโลกจึงเทิดพระนามว่า อรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้า
พระพุทธบารมีปกเกล้าทั่วล่าให้แก่ชาวเมือง และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ และด้วยพลังศรัทธาในพระพุทธศาสนาที่ขจรขจาย จึงทำให้พระพุทธองค์ต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆเพื่อแสดงธรรมและโปรดสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นนิจ
พุทธบารมีเด่นล้ำขจรไกล จึงเกิดพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ ที่แผ่ขยายไปทั่วสารทิศ พระศาสดาสมณะโคดมพุทธเจ้า ทรงเสด็จไปโปรดสัตว์โลก รวมถึงเผยแผ่ธรรมะ ให้แก่ศาสนิกชนทั่วไปอยู่เป็นนิจ จนพุทธศาสนาเรืองรองในอาณาจักรสุวรรณภูมิ ซึ่งเปรียบดังแผ่นดินทองของพุทธศาสนา รอยพระพุทธบาทที่ปรากฏจึงเป็นตัวแทนของความเรืองรองไสวแห่งพระพุทธศาสนา